เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการและทุกๆคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนดีคนเดิมนั่นเองนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นในโหมดของ BR นะครับเพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่า ผมจะ แนะนำแนวทางเพื่อนๆแบบแต่งปืนเอยอะไรเอยในช่องเนี่ยมากมายเลยนะครับแต่ว่าผมไม่เคยที่จะเล่นโหมด BR ให้เพื่อนๆแบบได้รับชมเลยนะครับแล้วก็ ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะเล่นกับผมแล้วก็มาจอยตี้ด้วยกันเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้งกลุ่ม ไลน์ ไว้ให้นะครับคือเป็นกลุ่ม ไลน์ ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะก็กดเข้ามาได้เลยนะครับก็ มาเล่น มาจอยกันได้เออพูดง่ายๆคือมาจอยมาเล่นกันได้นะครับในกลุ่มนั้นก็ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันโอเคนะครับ ไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผม
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือ ผมมากับตี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะคือผมไม่รู้จักเขา โอเคครับก็ผมมากับตี้อะไรก็ไม่รู้นะคือไม่เคยเล่นกับ เล่นกับเขาได้ตาสองตาเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ผมจะเปิดไมค์เข้าไปคุยกับเขาแต่ว่า ผมจะไม่ค่อยพูดหน่อยนะครับคือ เล่นต้องจริงจังนิดนึงนะ gaming gaming นะฮะอยากให้เกมมันออกมาดีๆนะครับคือ อาจจะไม่ได้พูด เฮฮามากมายนะครับโอเคเดี๋ยว ผมเปิดไมค์ไปคุยกับพวกเขาก่อนนะครับ ผมไม่เล่น snipe นะนี่ มีเดี๋ยว มี ดี แอล ทองตรงนี้ อุ้ยโอ้โหเกาะสามสวยพี่สวย คือ เอ เค เยอะมากครับ
อะไรทองนะ
ดี แอล ครับ ดี แอล
อ๋อ อี แอล
ยิงบอดไปตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหรอ ไม่ทันว่ะ ลัดบอดกันมันเลยฮะ นี่ผมจะเล่นเป็นนี่ผมจะเล่นสองกระบอกนี้นะ คือผมไม่เล่นโอ้ยกระตุก คือผมจะเป็นคนไม่เล่นสไนนะครับเล่นไม่เป็นนะ ผมจะเล่นอยู่แค่ปืนกลสองกระบอก แล้วก็เก็บกระสุนให้มันเยอะที่สุดนะครับ ไป bus station กันผมว่าไปเอาอัปเกรด
ไปครับไปไป
เฮ้ยข้างบนมีตัวผมได้ยิน นี่ไง จ๊ะเอ๋ บอทนะครับ มาอีกแล้วเอาไม่ใช่เพื่อนตกใจหมดเลย อุ้ยข้างหน้ามี airdrop โอ้โห
airdrop ด้วยข้างหน้าพี่
แน่นอนทีเนี้ย
ไกลกันที่หาย
ลุยเลยครับลุยเลยอย่างนี้มันแน่
อ่า รอรอพี่เบอร์สองอ่ะ มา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 
ใครชนะนี่โคตรอิ่มอ่ะ
โอ้ไม่ต้องห่วงเลยไม่ต่ำกว่าสามตี
ใช่
ผมต้องเปลี่ยนปืนก่อน มีคนมาครับเรียดอก
ลุย ลุยครับ ลุยอย่างเดียว
ฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปเอานี่นี่นี่เอาได้เลยนั่นนี่เบาไงอ่ะเบาไง
น็อกหนึ่งตาย
เบาไงอ่ะเออ
มีกี่ตัว
ตัวก็รถ
มีอีกนะ มีอีกนะ มีอีกนะ
ไปขายเทียบเอาไปรถเออ
เฮ้ยน็อก sniper ระวังนะครับ
ข้างในใส่ปะ
หนีก่อน ผมหนีก่อน ผมต้องหนีก่อน
โคตรคม
มัน airborne
โคตรคมเลย
แอร์บนแอร์บน
ผมขอ airborne ได้ไหม airborne เต็มยังอ่ะ
มาเต็มละ
ตั้งเลยครับตั้งเลย
มันมา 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 ตั้งเลยครับ
ทันทันทัน
มาแล้ว
เออครับ
ได้
โอ้ ไม่ได้
สวยระวังหลังนะพี่สวยสองนะครับเหลือตัวเดียว
โอ้ เดี๋ยวผมอยากได้อัปเกรดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังครับหลังในบ้านครับในบ้าน
บ้านนี้เหรอ
แล้ว
อันนี้บอทไม่ใช่ไม่ใช่
บอสบอส
อันนี้บอทไม่ใช่คน
เดี๋ยวผมอ้อม เอ้ย เดี๋ยวนะ วงบีบ
เออไม่โดนไม่ปล่อย
วงไกลด้วยอ่ะ
นั่นน่ะ
เรียบร้อย
นอกแล้วตอนนี้เรือบนเขา
ได้บนได้บนมาละ
บนเขา
ลายเครื่องบินก็ไม่ไปไหนเลยเปิดเดียว
มันอยู่ข้างในนั้นมันอยู่มันอยู่ในบ้านนั้นแน่นะ
ครับเมื่อกี้ผมเห็นมันวิ่งอยู่
อ๋อ ไม่ขึ้น
ไหนวะไปไปนั่นไงอยู่ในบ้านพี่อยู่ในบ้านเลย
บนเนินตัวหนึ่งขวามือบนเนินตัวหนึ่งขวามือบนเนินอ่ะอ่าตรงนั้นแหละตัวหนึ่ง
นี่เหรอ
เข้าไปขวามือ
เนิน
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
พี่เข้าไปขวามือ
ผมเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
อ่านั่นแหละนั่นแหละนี่เพื่อนเราน็อกแล้วดึงได้ดึงได้
ร่วงมาแล้วนะ
เหลือตัวเดียวนี่แหละเห็นไหมคนบ้านครับ
ในบ้าน
ชัดเจนระวังกับดักนะพี่อย่าเพิ่งเข้านะตรงนี้กับดักมีตัวหนึ่งในบ้าน
จะน็อกแล้วอีกนิดเดียว
สวย
สวยครับผม
ปลาปลาวงมาละ
อืมไม่ได้จ้ะอืม
ไอบอล
วิ่ง
อ๋อเพื่อนเพิ่งตั้งแฟลช
มึงวิ่งอุดตุ๊ดอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
เว้ยสองตี้
ปล่อยปล่อยมันก่อนปล่อยปล่อยมันเล่นกันก่อน เอาให้พอเอาให้เล่นกันให้พอก่อน
วงก่อน
มีฮออีก เราไปเข้าวงดีกว่ามั้ง
เราไหวน่ะ
ยิงได้พี่ยิงได้ยิงได้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันแยกล่างถอยเลย
อ๋อไม่เอาแล้วกันนะ
มันแยกล่างเดี๋ยวสับสนกัน
ออกซ้ายแล้วเข้าวงเลย
Engaging the enemy.
นี่ไงยิงได้จอด ตรงนี้มีคน
Changing mag, cover me.
โดนแล้วพี่โดนแล้ว
เดี๋ยว
ลงมาเราแล้ว
ฮอโดดแล้วฮอโดดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามาตั้งตั้งไอ้
ซ้ายมือครับ
โอ้ยกระตุกโอ้ยกระตุก
สวยครับ รอรอไม่ต้องเอาหรอเก็บแท็กเก็บแท็กกับเพื่อนแล้วไปก่อน พี่ฟอร์ดออกซ้ายเลยพี่
ไปแล้วไปแล้วห้องไปแล้ว
ไม่ไม่ต้องแล้วเข้าวงแล้ว
เก็บแล้วห้องเก็บแพ็คเท่านี้แล้ว
ปล่อยเลยปล่อยเลย สามสิบสี่วิเพื่อนเกิด
เอ้า
Enemy down.
ก็เอามันบ่
ว้า
ระวังบนเขาไม่ใช่ไหน
ก็เอาใส่ดิ
พี่ฟอร์ดเข้าวงก่อนครับ
กำลังไปครับผม มาดิฮอจอดดิแน่จริงอ่ะ
จอดจริงด้วย
อืม
ว้าเหี้ย หนีก่อนหนีก่อน
ตายละตายละ
อืม
โอ้ไม่ใครช็อตอะผมไม่ได้ยินเสียงเดินเลยอะ
ใช่
โอเคขอบคุณมาก
ไม่หรอเหรอ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยซ้ำไม่ให้เกิดเลยอะ
<laughs> ถ้ามันลงมาเก็บเพื่อนแม่งเอาแน่มึงคอยดู
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง ไม่ลง
แต่เบอร์สองผมน่าจะช่วยไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่เล่นเลยเล่นเลยได้เจ็ดตัว ใช่ไหมสองมันใกล้เกิน
โอเคหลังเขา
ขึ้นมาแล้วครับ ข้างหน้าเลย หนาจังวะไม่แตกอีก สวย
อย่าหาว่าไม่ปานี
อืมพอร์ตฮีโร่แล้วแต่
เออเออเออสไนเออ
พอร์ตฮีโร่แล้วตอนเนี้ยไปไปไป
เฮ้ยผมเห็นแล้วผมไปช่วย
ป๋าถอยป๋าเอาก่อนเอาก่อน
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเดี๋ยวผมช่วยเอง
เอาเหลือตัวเดียวสู้ได้สู้ได้
อยู่ใส่ว่าอยู่ใส่ว่าอยู่ใส่ว่า
ตัวเดียวตัวเดียวตายวงเมื่อกี้
เราเดินรวมกันไว้ดีกว่า
โอ้ได้ที่หนึ่งเฉยป่ะ
อ๋อเจอแล้วฮัลโหลวิ่งตามผมมา
งัดงัดงัด ได้ยินแต่เสียง
เอาเป็นไม่เห็นกัน
ได้ยินแต่เสียง โอ้
เอาไอ้สัตว์ <laughs>
สุดยอดสุดยอด โอ้รอบไปได้สิบห้าตัว
A few moments later.
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเกมที่ได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ ถ้า ไม่เก่งก็ขออภัยด้วยครับแต่ว่าก็อยากเล่นในแบบอื่นๆมั่งไม่ใช่ว่าทำคลิป แต่งปืนให้ดูอย่างเดียวนะก็คืออยากให้มันมีหลายๆแนวมั่งนะฮะ จะได้แบบว่าสนุกสนุกกันก็ถ้าใครสนใจนะขอย้ำอีกทีหนึ่งใครสนใจที่จะเล่นกับผมนะก็คือผมจะทิ้งกลุ่มไลน์ไว้ ที่ใต้คลิปนะครับทิ้งกลุ่มไลน์ไว้ที่ใต้คลิปก็ลอง เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับก็ลอง กดเข้ามาเล่นกับผมดูผมก็จะอยู่ในกลุ่มนั้นแหละก็ผมเป็นคนสร้างเนาะก็ต้องอยู่ในกลุ่มนั้นแหละโอเค งั้นเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม